กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนคณะกรรมการ ท่านผู้มีเกียรติ และพี่น้องประชาชน ที่เคารพรักทุกท่าน กระผม มีความยินดี เป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปฏิบัติธรรมอบรมผู้สูงอายุประจำปี 2555 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษา 5 ธันวามหาราชในวันนี้ จากการรับฟังคำกล่าวรายงาน นับว่าเป็นสิ่งที่ดี น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง สำหรับผู้สูงอายุทุกท่านที่มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ กระผม เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีของศูนย์บริการผู้สูงอายุโดยชุมชนวัดสิริจันทร์ การได้ปฏิบัติธรรมเพื่อถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือว่าเป็นบุญกุศลที่สูงยิ่ง นอกจากได้ถวายพระองค์ท่านแล้ว ผู้สูงอายุ ก็ได้รับการอบรมส่งเสริมในด้านของการฝึกสมาธิ และเจริญภาวนาซึ่งจะทำให้เกิดความสุข ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจอีกด้วย หลังจากผ่านการอบรมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะนำความรู้ประสบการณ์ที่ดีที่ได้จากการปฏิบัติธรรม ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อท่านเองต่อครอบครัว ขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำให้การอบรมในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ขอขอบพระคุณ พระอาจารย์วิทยากร ทุกท่านที่เสียสละเวลามาทำการอบรมปฏิบัติธรรมให้กับผู้สูงอายุในครั้งนี้ ในโอกาสนี้กระผมขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ขออัญเชิญพระบารมีแห่งพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดสิริจันทร์แห่งนี้ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้สูงอายุ คณะกรรมการท่านผู้มีเกียรติและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน จงประสบความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตตลอดไป บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว กระผมขอเปิดการฝึกอบรมปฏิบัติธรรม อบรมผู้สูงอายุประจำปี 2555 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษา 5 ธันวามหาราชณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านชาลีดอกแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทนมีเป็นอย่างสูงนะครับเรียนเชิญท่าน นายกนะครับก็ วันนี้นะครับนอกจากเรามาร่วมพิ